งขึ้นไปเนี่ยนะผมก็มีพระพวกเป็นเขาเรียกอะไรเซนแสใช่ไหม นั่นนะไปตั้งให้เขาบอกโอ้ นะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นที่สงบแล้วขอให้เป็นที่สำหรับคนที่รักพ่ออยากจะไป แวะเวียนไปหาก็ได้ตลอดเวลานะครับ
รูปปั้นเนี่ยเป็นหุ่นที่คุณแม่ศรีนวลซึ่งเป็นศรีภรรยาพูดเองนะว่าเหมือนพี่พลมากเลย เหมือนจริงๆเสียอย่างเดียวพูดไม่ได้เท่านั้นเอง แม่ศรีนวลเอ่ยปากอย่างนี้เลยนะ เหมือนพี่พลจริงๆเสียอย่างเดียวพูดไม่ได้ ก็คือหุ่นที่ยืนอยู่เนี้ย
ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า ไม่ลืมรสรักที่เคยฝากฝังไม่ลืมความหลังที่เคยผ่านมาจวบ
ไม่ว่าการเวลาจะผันผ่านไปกี่ทศวรรษ เพลงอันเป็นอมตะของครูเพลงสุรพลสมบัติเจริญ ยังคงขับกล่อมและดังกังวานอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงชาวไทยมิเสื่อมคลาย ผลงานของท่านที่ฝากไว้ นับเป็นคุณูปการให้ลูกหลานคนลูกทุ่ง ได้ศึกษาและหวนย้อนรำลึกถึงอัจฉริยะบุคคลแห่งวงการเพลงลูกทุ่งไทยตราบนานเท่านาน อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ขอเพียงแต่เธอ
หมดเวลาของพระราม 9 ข่าวเช้านะคะ เราขอพาท่านไปที่กรุงปารีสเพื่อชมภาพสุดท้ายนะคะของพระราม 9 ข่าวเช้าในวันนี้ด้วยการโชว์นางเงือกเริงร่าใต้น้ำที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่กรุงปารีสนั่นเองค่ะพบกันใหม่คุยขโมงบ่าย 3 โมงค่ะ สวัสดีค่ะ
บนถนนเส้นเดิมทุกวันถูกเติมด้วยเรื่องราวร้อยพันหมื่นแสนข่าวเราเก็บมาบอกคุณตื่นมาพบเจอเรื่องใดวันนี้คุณเจอทันโลกก่อนใคร เปิดเรื่องราวให้เช้าวันใหม่พระราม 9 ข่าวเช้า